ตัวหน่อย
ตองเคลูกกรมหลวงครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลูกกรมหลวง
อยู่ที่
ภาชนะสุราษฎร์ธานี
อยู่ที่สุราษฎร์เลยและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้าง
ครับ ก็พี่ๆในค่ายประกายเพชร
พี่ ในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้อายุ
ครับ 23ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
54 55
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอยอดชนะศึกยังไม่เคยต่อยกันด้วย
ครับ ครับ
และครั้งแรกเลย
ครับผม
ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ดูเลยครับ
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือครับ
วันนี้มาเจอรุ่นน้องนะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็สู้อย่างเดียว
ตามสไตล์เราเลยมีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขคู่อีกทีล่าสุดต่อยไปที่
ครับผม ครับ ไอ้ อ้อมน้อย
อ้อมน้อยวันนั้นต่อยกับใคร
ครับ ไอ้มงคลชัย
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยกสอง
เวทเท่าไหร่ครับวันนั้นต่อยอยู่
ลอยมา
ก็เวทนี้เลยวันนี้ก็ 115เมื่อเช้ามาเป็นน้ำหนัก
ครับ มาเกิดบอล
มาเกินหรือมา
เกิน
เกินปอนด์หนึ่งอ๋อเดี๋ยวไปวิ่งใช่ไหม
บอล ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
2 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
23ครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานี
เด็กสุราษฎร์เลยอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ครับ ก็ ฝากเชียร์ด้วยครับตอนเย็นเต็มที่ครับ
วันนี้คู่2ช่อง5นะ
ครับผม
ขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับครับ